ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ ลองฟัน ลองฟันจะเป็นศูนย์ นะตัวจอตัวจอ สี่ศูนย์ไปเลยเอา สี่เจ็ด นะ สี่สอง ตัวเจาะตัวเจาะตัวเจาะกันไว้ ศูนย์เจ็ดศูนย์สอง ติดเจ็ดสองไว้นำก็ดี โอเคบอ ติดกันไว้นี่สี่สี่ศูนย์ศูนย์นะอืม เพื่อมันออก เสียวเบิ่นมาอยู่นี่ <laughs> สามตัวสามตัวร้อยสามตัวร้อย บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว เจ็ดสี่ศูนย์ สองสี่เจ็ด โอเคบอสามตัว สนับสนุนค่ากาแฟให้อาจารย์เด้อ สนับสนุนค่ากาแฟ กาแฟได้ที่ ธนาคารกรุงเทพ ห้าสองหนึ่งสี่หนึ่งหกเก้าแปดสองสองเด้อ โอนมาได้ที่นี่เลยเด้อค่ากาแฟน่ะ ดูไว้เป็นแนวทางเด้อแนวทาง แนวทาง ฮานอยปกติ สามารถติดตามอยู่ย้อนหลังได้เด้ที่ข้างบนน่ะเดี๋ยวลงไว้ให้ ฮานอยปกติของวันที่ สามเดือนแปดหกห้าเขาหนึ่งเจ็ด ตัวฟันเน้นฟันเน้น ฟันเน้นเน้น ตัวฟันเน้นเน้น หนึ่งเจ็ดเด้งพร้อม สามเด็กเลยบอกเลยหมู่บ้านนะ ไผตามนั้นรวย รวยรวยรวย เจอกันใหม่คลิปหน้านะเออ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดฮานอยปกติของเฮียป้างนำโชคเด้อเฮียป้างนำโชคนำโชค โอเคบอเจอกันใหม่เด้อคลิปหน้า